ผมได้ยินมาเยอะนะ ที่เขาว่ารักใครให้รักครึ่งหนึ่ง รักตัวเองครึ่งหนึ่ง ผมว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระมากเข้าใจไหม เออรักรักใครรักให้เป็นเห็นไหมเขาชอบพูดเออรักใครรักให้เป็นรักตัวเองครึ่งหนึ่ง รักเขาครึ่งหนึ่ง สำหรับผมผมไม่เชื่อนะ ผมว่า คนที่คิดแบบนั้นมันไร้สาระมาก ผมเคยเจอมากับตัวเอง ผมไม่เคยกักหรอกผมรักใครผมรักใครผมรักให้สุดใจ เขาบอกเขาทำอะไรให้สุดไง แบบ พวกโลกสวยไงที่ว่าเออรักใครรักครึ่งหนึ่งนะเออ เป็นไปไม่ได้หรอก ในเมื่อความรักมันเกิดขึ้นมาแล้วนะ เราต้องรักให้สุดรักให้หมด ถ้าว่ารักครึ่งหนึ่งนี่ แสดงว่ายังไม่เจอรักแท้แบบนั้นอ่ะ ผมคนหนึ่งผมเคยผ่านมา ผมอกหักมันก็เยอะ ไม่เคยทิ้งใครหรอก มีแต่เขาทิ้งทั้งนั้น เพราะผมเป็นคนแบบนี้ บางคนก็ว่าผม ว่าผมอะไรแบบเพ้อเจ้ออะไรแบบนี้แต่ผมพูดนี่ผมมีสาระนะ ผมพูดความจริง พูดจากใจจากความรู้สึกผมนี่ ผมเห็นหลายคนมากโพสโพสโพส รักใครรักให้เป็นรักครึ่งหนึ่งรักตัวเองครึ่งหนึ่ง ไร้สาระมาก จะรักใครทั้งทีรักให้สุดไปเลยเชื่อผม ฝากไว้ด้วย